ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Air Superiority ช่องของเราที่จะพาคุณไปเจาะลึกโลกของเครื่องจักรกลหนัก เทคโนโลยีการก่อสร้างและนวัตกรรมยานยนต์เชิงอุตสาหกรรมที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถขุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในกลุ่มผู้รับเหมาและผู้ใช้งานมืออาชีพ นั่นก็คือ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ที่ถูกคาดหวังอย่างสูงสำหรับตลาดปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กน้อยจากรุ่นเดิม แต่เป็นการยกระดับทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีความประหยัดและประสบการณ์การใช้งานจริงในไซต์งาน ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการผู้ควบคุมเครื่องจักรหรือคนที่สนใจด้านวิศวกรรมและเครื่องจักรกลหนัก คลิปนี้จะให้ภาพรวมที่ละเอียดและครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สำหรับสิ่งใหม่ที่หลายคนรอคอยใน JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จุดเด่นสำคัญคือการปรับปรุงแพลตฟอร์มโดยรวมให้ทันสมัยขึ้น ทั้งในแง่โครงสร้างระบบอิเล็กทรอนิกส์และการตอบสนองต่อการใช้งานจริงในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตัวรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ยังคงน้ำหนักที่สมดุล เพื่อช่วยให้การทำงานในพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่ขรุขระทำได้อย่างมั่นคงมากกว่าเดิม มีการปรับปรุงระบบไฮดรอลิกให้ตอบสนองไวขึ้น ควบคุมได้ละเอียดขึ้นและลดการสูญเสียพลังงานในระหว่างการทำงานต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของ JCB ที่ต้องการให้ผู้ใช้งานได้ประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่เพิ่มภาระด้านต้นทุนในระยะยาว ในด้านราคาสำหรับตลาดปี สองพันยี่สิบหก แม้ว่า JCB จะยังไม่ได้ประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยแต่จากแนวโน้มของตลาดและการอัปเกรดเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา ราคาของ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญในวงการมองว่าราคาที่เพิ่มขึ้นนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่ผู้ใช้งานได้รับกลับมา ไม่ว่าจะเป็นความทนทานที่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ลดลง และประสิทธิภาพการทำงานที่สูงกว่าเดิม ซึ่งเมื่อคิดในมุมมองขององค์การใช้งานระยะยาวแล้ว JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่มรถขุดขนาดกลาง หัวใจสำคัญของ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ คือเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดยิ่งขึ้นในอนาคต โดยยังคงให้พละกำลังที่สม่ำเสมอและแรงบิดที่เหมาะสมกับงานหนัก เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังและระบบไฮดรอลิกได้อย่างลงตัว ส่งผลให้การขุดการยกและการหมุนทำได้อย่างราบรื่นแม้ในรอบต่ำ ระบบส่งกำลังถูกปรับจูนให้ตอบสนองต่อการควบคุมของผู้ขับได้ดีขึ้น ลดอาการกระตุกและช่วยให้ควบคุมเครื่องได้ง่ายขึ้นในงานที่ต้องการความแม่นยำสูง เมื่อรวมกับสมรรถนะโดยรวมแล้ว JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นนี้ถูกมองว่าเป็นเครื่องจักรที่สามารถรับมือกับงานหลากหลายประเภทได้อย่างมั่นใจ ในแง่ของสมรรถนะการทำงานจริง JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังและความควบคุมได้อย่างชัดเจน ระบบไฮดรอลิกที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานไม่เกิดความร้อนสะสมมากเกินไป ส่งผลดีต่ออายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ การออกแบบโครงสร้างและช่วงล่างช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปถึงผู้ขับ ทำให้สามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เกิดความเมื่อยล้ามากเหมือนรุ่นเก่าๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพในไซต์งานจริง เรื่องขององค์การประหยัดเชื้อเพลิงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ JCB ให้ความสำคัญอย่างมากใน JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ระบบจัดการเครื่องยนต์อัจฉริยะช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมกับภาระงานในแต่ละช่วง ลดการสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นในการใช้งานจริงผู้ใช้งานจำนวนมากคาดหวังว่าจะเห็นอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะในงานที่ต้องเดินเครื่องต่อเนื่องเป็นเวลานาน แม้จะไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขแบบรถยนต์ทั่วไปได้ แต่ในโลกของเครื่องจักรกลหนักความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็สามารถแปลเป็นต้นทุนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในระยะยาว เมื่อพูดถึงห้องโดยสารภายใน JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความใส่ใจในรายละเอียดและความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางขึ้น การจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ถูกปรับให้ใช้งานง่ายและเป็นธรรมชาติ ลดการเอื้อมหรือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีขึ้นช่วยลดอาการปวดหลังและความเมื่อยล้าในการทำงานระยะยาว นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของและการจัดการพื้นที่ภายในที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงในไซต์งาน ในด้านความสะดวกสบายและพื้นที่บรรทุกอุปกรณ์ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ อาจไม่ใช่รถที่เน้นการขนสัมภาระเหมือนรถยนต์ แต่การออกแบบพื้นที่รอบตัวรถและจุดเข้าถึงการบำรุงรักษาถูกคิดมาอย่างดี ทำให้การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงทำได้ง่ายและรวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องต้องหยุดทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความต่อเนื่องของงาน ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อใน JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการทำงานที่ชัดเจน อ่านง่ายและสามารถปรับแต่งการแสดงผลตามความต้องการของผู้ขับได้ ระบบเชื่อมต่อช่วยให้สามารถตรวจสอบสถานะเครื่องจักร การบำรุงรักษาและข้อมูลการใช้งานผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้บริหารโครงการที่ต้องการควบคุมและวางแผนการทำงานของเครื่องจักรหลายคันในเวลาเดียวกัน เรื่องความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการเพิ่มระบบเตือนและระบบป้องกันต่างๆ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการทำงานในไซต์ที่มีความซับซ้อน ระบบมองเห็นรอบคันที่ดีขึ้นกล้องและเซ็นเซอร์ช่วยให้ผู้ขับรับรู้สภาพแวดล้อมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากจุดอับสายตา โครงสร้างห้องโดยสารถูกออกแบบให้แข็งแรงและได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล เพื่อปกป้องผู้ขับในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังความทนทานเทคโนโลยีและความใส่ใจต่อผู้ใช้งานอย่างแท้จริง แม้อาจไม่ใช่เครื่องจักรที่ราคาถูกที่สุดในตลาด แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความคุ้มค่าในระยะยาว ประสิทธิภาพการทำงานที่สม่ำเสมอ และความมั่นใจในทุกสภาพงานสำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดขนาดกลางที่พร้อมตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่ JCB หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกจับตามองอย่างมากในวงการเครื่องจักรกลหนัก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่อง Air Superiority แล้วพบกันใหม่ในคอ